สวัสดีค่ะ สาวอิ๋วลองมาแชร์ สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยกับเพื่อนๆอยู่กับกรณีที่ว่ามีคนถามสาวอิ๋วเข้ามาว่า คลิป ที่เราเคยลงไปแล้ว เราสามารถนำมาลงซ้ำได้อีกไหม อันนี้มันมีเนื้อความค่อนข้างหลายด้าน งั้นสาวอิ๋วจะมาคุยจะมา เล่าทีละด้านนะคะเพื่อนนะ เริ่มจากคลิปที่เราเคยลงในช่องของเราแล้วเราจะเอามาลงซ้ำในช่องของตัวเอง สมมุติว่าเพื่อนๆมีโปรไฟล์1โปรไฟล์ เพื่อนๆมีการลงอัปโหลดคลิปลงไปแล้วตั้งแต่แบบ 2-3 ปีที่แล้ว แต่อยากจะมาอัปโหลดลงอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ เพื่อนๆสามารถทำได้ไหม สาวอิ๋วบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าอันนี้ไม่สมควรทำ เพราะว่ามันจะกลายเป็นคลิปต้นฉบับน้อยนะคะเพื่อนนะ สมมุติว่าเพื่อนๆเคยอัปโหลดคลิปนี้ลงไปแล้ว นะคะ แล้วอยากนำคลิปนี้กลับมาวนเพื่อทำคลิปใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง แล้วอัปโหลดลงไปในช่องของตัวเองนั้น สามารถทำได้ไหม จริงๆก็ไม่ควรทำเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้า อยากทำจริงๆนะคะ ควรที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ ตัดทอนหน้าหลังหรือสลับขั้วนะคะเพื่อนๆนะ เพื่อให้คลิปของเรามีความแตกต่างกันนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆนำคลิปเก่าทั้งหมดนั้นนะคะ มาลงใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยการไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลย อันนั้นคือถือว่าเป็นการ เป็นคลิปซ้ำเป็นต้นฉบับน้อยนะคะ อาจจะติดต้นฉบับน้อยนะคะเพื่อนนะ อันนี้ฝากเตือนไว้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำอยู่ก็ให้เลี่ยงนะคะ เลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะระมัดระวังนะคะ ข้อที่2 ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีโปรไฟล์ส่วนตัวและมีเพจด้วย หากเราเคยลงคลิปไว้ที่ช่องโปรไฟล์ส่วนตัวแล้ว จะนำไปลงในเพจของเราได้อีกไหม คำตอบเดียวกันเลยค่ะ ไม่สมควรทำนะคะ แต่ถ้าทำก็กลับ ไปฟังย้อนหลังได้นะคะ อยู่ด้านหน้า มันมีเหตุและผลเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าหากเราทำอาจจะทำให้เราติดต้นฉบับน้อยนะคะเพื่อนนะ และคลิปไม่เป็นต้นฉบับนั่นเอง ควรระมัดระวังถ้าหากเราจะทำนะคะเพื่อนนะ แล้วก็อันดับที่3ค่ะเพื่อนๆ อันดับที่3 หากเรานำคลิปจาก แพลตฟอร์มอื่นนะคะ มา ลงใน Facebook สามารถทำได้ไหม อันนี้สามารถทำได้ค่ะ แต่นะคะเพื่อนนะ แต่เพื่อนๆต้องเอาโลโก้ออกนะคะ ห้ามลืมว่ามันมีโลโก้ ต้องเอาโลโก้ของแพลตฟอร์มนั้นๆออกให้หมดนะคะ ต้องมั่นใจว่าเอาออกทั้งหมดแล้วนะคะเพื่อนๆนะ เพราะไม่งั้นจะทำให้เราผิดกฎละเมิดกฎชุมชนเลยนะคะ สาวอิ๋วมี กรณีตัวอย่างของตัวเองเองเมื่อก่อน ซึ่ง ครั้งแรกเลยที่ทำนะคะ เราไม่มีใครมานั่งบอกเราแบบนี้ ฉะนั้นการก้าวข้ามผ่านมาก็จะมีประสบการณ์ติดมาด้วย สาวอิ๋วเนี่ยเอา ไม่เอาคลิปนะคะเคยเอาคลิปที่เป็น ตัวโลโก้แพลตฟอร์มอื่นเนี่ยใส่ลงไปโดยที่เราไม่ได้คิดว่า มันไม่สามารถทำได้นะคะดังนั้นในระยะเวลาการ ทำช่อง จึง ทำให้สาวอิ๋วผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ได้ช้าเพราะติดชะงักตัวนี้และอีกหนึ่งอย่างที่ติดอยู่ก็คือว่าสาวอิ๋วเอาลิงก์นะคะลิงก์ของแพลตฟอร์มอื่นซึ่งสาวอิ๋วเป็นเจ้าของอยู่นั่นแหละแต่คือเราทำหลายเพจหลายแพลตฟอร์มไงโอเคเราอาจจะได้เพื่อนหรือผู้ติดตามจากกลุ่มของ Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยนำ ตัวลิงก์ของแพลตฟอร์มอื่นนะคะทั้งสีแดงทั้งสี หลายๆสีเลยเพื่อนๆสาวอิ๋วก็เอามาวางไว้ตรงใต้คลิปของสาวอิ๋วนะคะที่ลงในคลิปรีวิวนะเพื่อนๆสุดท้ายแล้วเราก็มาทราบเอาทั้งหมดทั้งมวลนี่มันจะไม่สามารถทำได้มันทำไม่ได้เลยนะคะถือว่าเป็นการกระทำผิดอย่างร้ายแรงนะคะตอนแรกเราก็ไม่รู้นะคะเพื่อนเนาะก็เราก็คิดว่าทำไมเราไม่ผ่านสักทีไม่ผ่านสักทีจนสุดท้ายแล้วโอเคมันเกิดจากตรงนี้นะจนกระทั่งเรามาประมวลเหตุการณ์ว่าโอเคมาจากตรงนี้นะ1ตรงนี้นะ2ตรงนี้นะ3อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาทราบที่ไปที่มาว่าทำไมเราถึงไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้สักทีแล้วก็โดนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนโดนขังคุกนะเพื่อนๆเนาะเหมือนแบบเขาเรียกว่า คือจองจำความผิดเอาไว้ก็คือเขายังไม่ให้เราพ้นโทษเอาง่ายๆกว่าสาวอิ๋วจะพ้นโทษกว่าจะสามารถสร้างรายได้นะเป็นระยะเวลานานมากๆทั้งหมด8เดือนเพื่อนๆ8เดือนถามว่าเป็นการรอคอยที่โอเคพอผ่านนะคะพอผ่านก็คือผ่านทั้ง2ช่องเลยผ่านทั้งตัวเพจนะคะแล้วก็ผ่านทั้งโปรไฟล์ส่วนตัวโปรไฟล์ส่วนตัวเนี่ยสาวอิ๋วเนี่ยผ่านทั้ง stream แล้วก็ Reel นะคะแต่ว่าส่วน เพจเนี่ยสาวอิ๋วไม่มั่นใจว่าไม่มั่นใจว่าทำไมถึงไม่ผ่านตัว Reel นะคะแต่ว่าตัว stream น่ะผ่านคือผ่านทั้ง2ช่องนะคะเพื่อนนะก็ไม่เป็นไรก็เราก็ทำคลิปของเราไปเรื่อยๆนะคะทำในส่วนที่เราทำได้ไปเรื่อยๆถ้าเกิดยังไงวันหนึ่งวันใดเราอาจจะผ่านทั้ง2ช่องนะคะตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวไปก่อนเนาะทีละเหรียญ2เหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะต่อยอดกันไปก็พยายามอย่าทำผิดกฎละเมิดกฎชุมชนของเขานะคะเพื่อนๆจะได้ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้เร็วๆค่ะนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ควรระมัดระวังนะคะถ้าเกิดว่าเราเอาคลิปมาจากแพลตฟอร์มอื่นนะคะแล้วมีเสียงเพลงเพื่อนๆอันนี้ต้องควรระมัดระวังนะคะเลี่ยงได้เลี่ยงไปเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ทราบได้เลยว่า เสียงเพลงที่ติดมาจากแพลตฟอร์มอื่นน่ะจะทำให้เรา ละเมิดกฎชุมชนหรือเปล่าซึ่งสาวอิ๋วเคยผ่านมาแล้วคือร้อยทั้งร้อยคือผิดกฎและละเมิดกฎชุมชนค่ะนะคะฝากไว้ค่ะห้ามลืมนะเพื่อนๆนะไปแล้วค่ะคลิปหน้าเจอกันค่ะ